ของใหม่ครับ เฮ้ย <laughs> แคทเทอร์พิล่า กล้องให้ผมเลยนะ
ครับ
เสีย <laughs> เดี๋ยว ขั้นตอนแรกมาสอนผมก่อน
โอ้ยสอนยังไงดีว่าคือกันกับท่านนี่บ่ครับ
ตำหัวครับพี่น้อง เอาตรงนี้เราก็ขึ้นมานั่งบนที่คนขับนะครับ เราก็จะเห็น ปุ่มสตาร์ทนะครับ
ครับ
นี่ยังเนี่ย volume เอ้ย
แม่นครับคันเร่งครับ
คันเร่งบ่
ครับ
นี่คันเร่ง
มันบ่คือในเกณฑ์ไว้ในเกณฑ์เหลี่ยม
สตาร์ทได้เลยป่ะเนี่ย
หมุนทางครับ
ผมหมุนก่อน
ครับ ให้มันเงียบก่อนครับค่อยสตาร์ท
ก่อนสตาร์ทต้องหมุนมาก่อนครับ ถ้าเป็น ของซานี่ก็จะกด2ครั้ง กดเทียหนึ่งปุ๊บ ค้างไว้จังหน่อยแล้วก็กดแชร์เทียที่2ยังค่อยได้ ของซานี่ อันนี้อะไร แนวชาร์จแบต
ครับ
ดังเราสะกดเลยดีกว่าเนี่ย
ครับ
โอ้ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ จอ เอาโอเคให้มันบ่
เอาครับ เร่งเลยครับ
อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่
ผมก็จำไม่ได้ครับจำโบชื่อ
เดี๋ยวดูก่อนครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันครับ ในบัวชัวนี้เขาบอกไว้ว่า 11 ลิตรนะครับ ต่อชั่วโมงครับ 200 ลิตรก็ได้ประมาณ 18 ชั่วโมงครับ มีตัวเป็น 320 GX ครับ 45 แรงม้าครับ เครื่องยนต์ 145 น้ำหนัก 21 ตัน 300 กิโลครับ
มันอยู่โหมดอันนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ
โหมดการโหมดพลัง
ครับ
โหมดอัจฉริยะ
ผมว่าก็ว่ามันก็ซ้ำๆกันล่ะครับ
โหมดพลังโอ้มันคือเข้าไปเมนูยากที่มันมีเรียกอยู่พี่อยู่บ่
อยู่พี่ครับเพิ่นว่ากดตรงนี้ครับ
โอ้ กดตรงนี้ก็ได้
ครับกดลง
อันนี้เรา
อันนี้โหมดซ่า
ฮะ
ซ่าครับ
โหมดซ่าติเนี่ย
ครับ
ใส่โหมด เร็วเด้ โหมดเร็วสูงสุดมึงด้วย
ผมว่าตัวนี้ล่ะ
นี่บ่
ครับ
แม่นบ่ นี่บ่เร็วสูงสุดอ่ะ
ผมว่าตัวนี้ล่ะคันจำบ่ผิด ลองใส่โหมดผมใส่โหมดกำลังเมืองมันซ่าแหม
เด้
ครับ
power โอ้ คันเร่งจะช้าลงครับ ก็พอๆกัน
แม่นครับ
เนาะ
รอบเครื่องก็คือเก่าอยู่
เออ นี่สูงสุดแล้ว
ครับ
นี่ตัวเดินเต่ากระต่าย มันอยู่ไสอีกวะโหมดแต่มันบ่มีโหมด อันนั้นนำหมู่เนาะ
เพิ่นก็ว่าส่ำนี้เด้ครับช่างเพิ่นว่า
เอาจับดูเสียบัดนี้
ครับผม
ยืนอยู่นี่ได้บ่
อันไหนครับ
ยืนอยู่นี่ได้บ่ เสียวเด้
<laughs> เอาก็ได้ครับ
จับดีเด้อจับนี่เด้อ
เดี๋ยวผมครับ เอาครับ
เอาแนวขีดแต่แรกขีดไว้
อืม
ส่งสายจ้ะ
ซ่าว่ะผมว่าซ่าอยู่
หน้าผู้ใดเนี่ย
ของผมนี่ละจกไปแล้วครับ
รอบเครื่องมันต่ำโพดเนี่ยเนาะ
ครับ
แม่นปะ
แม่นครับ
พูดแล้วมักสิถมบ่เต็มครับเป็นเรื่องปกติ <laughs>
โอ้ <laughs>
ลองเตากระต่ายครับ เดินกันเร็วดีเด่น
แม่นครับย่างเร็วสวิงเร็วอยู่ผมว่าแต่ว่า นี่ละดึงออกดึงเข้านี่ล่ะ
อามออกอามเขาธรรมชาติ
ครับ
อันนี้เราเร่งคันเร่งสูงสุดนะครับไม่รู้ว่า มันมีโหมดที่เร็วกว่านี้ไหมแต่ว่า เราหาไม่เจอครับ ถ้าโหมดสูงสุดซ้ำนี่ก็ถือว่าช้าอยู่แล้วครับ
ซ่าครับ
เห็นปะ แต่นุ่มอยู่ครับนุ่ม พูดถึงเรื่องนุ่มนี่นุ่มครับ กำลังแรงกดลองดู เมื่อกี้หนาหน่อยเนาะ
ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นแคท เป็นรุ่นแรกครับที่บุ้งกีเล็กขนาดนี้ <laughs> แม่นวะ
แม่นครับ
แม่นวะเสีย แล้วเขาเห็นแคทนี่ มีแต่บักเพอเลอพระแล้วเนี่ยบุ้งกีมันเนาะ
ผู้ขับว่าคือบ่กุ้งเกียนเม็ดยี่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ผู้ใดก่อน
คนขับเมื่อกี้แล้วเพิ่นว่าคือบ่สั่งเอากุ้งกีเม็ดยี่ว่าเพิ่นว่า
ผู้นั้นว่าเป็นผู้ขับ
เอ้า
ปกติเราขับรุ่นไหนครับ
แล้วขับโกเบครับ
เราขับโกเบ
ครับ
โกเบตัวใด
ตัว เราอยู่กับเสี่ยแทนไหมครับ
โอ้ อยู่กับเสียแท่น
ครับ
แสดงว่าเราขับไป ซุปเปอร์เอ็กซ์ต้น
ครับ
เรามาขับตัวนี้ก็สิรู้สึกว่าช้าเติบ
<laughs>
เบรกสวิง เบรกสวิงประมาณ 1 เมตรครับ ขับดีอยู่
งานบ่ครับ
ครับขับดีอยู่ ความนุ่ม
มันเป็น control ไฟฟ้าเลยครับ
ครับ
เออ
แต่ว่าก็ มันก็ ซาเนี่ยแต่ว่าไอ้ เขาน่าจะบ่ทันเปิดโหมดสูงสุดไม่เฮาอ่ะ
แม่นครับ
รถไม่อยู่ เบิ่งคันเร่งมันยัง พอแว่นๆนี่ไหม
แม่น
เร่งหน่อยไหม อันเขาเป็นเฮ็ดงานขุดสาแล้วขุดสา ขุดหยังสิมันสิหงุดหงิดนะ
<laughs> แม่นอยู่ครับ
คนขับนะว้าย
โกเบดึงปึ๊บเบือ
เออ แต่ว่า เท่าที่ขับดูนี่ก็คือคันเร่งเขาต่ำมาต่าง แต่ว่าเว้าเรื่องคุณภาพกับของเขาล่ะ โอ้นิ่มนิ่มนิ่ม โอ้ สุดยอดครับ ในที่สุดซุปเปอร์ยาวก็ได้ลองขับครับ รุ่นนี้ <laughs> นิ่มครับนิ่ม โอ้ งามครับพี่น้อง แต่ว่าก็ คือรถทุกวันนี้ครับผมก็คือเขาออกมา เขาจะออกมาให้สเปคมันราคาถูกลงนะครับ ก็คือเขาจะลดในเรื่องของขนาดบุ้งกีนะครับ ขนาดสเปคต่างๆนะครับ ก็จะมีส่วนลดลงอยู่บ้าง เอาลงไปเลย
อันนี้ครับ
เอาอัน control ลงไปสั่น
ลงแล้วครับ
ลงแล้ว
บ่ลงห้องกับเขาเลยมันอ่อนมันอ่อน
เจ็ด สวยงามครับ ตามท้องเรื่อง เอาดับได้เลยครับเสีย เครื่องยนต์4สูบเทอร์โบครับ น้ำหนัก 21 ตัน 300 กิโลครับผม นี่ดูจาก ตรงใบตัวนั้นนะครับ ใบที่เขา น้ำหนักการยกครับผม 320 แต่ดูแล้วเหมือนจะใบเล็กไปเนาะ นี่ครับ เรื่องของคุณภาพก็ คับกล่องเหมือนเดิมนะครับ อ๋อ นี่ ตรงนี้สามารถตั้ง
เดี๋ยวเขาบ่ไฟมาเบิ่งครับ
หมุนแล้วตั้งได้ ฮะ
เขาไปบ่ให้มาเบิ่ง
เมื่อใดสิลงงานมาเนี่ย
มันฝนนี่แหละครับ
อ๋อ
ผมเอารถเสียบปอแล้วมันตักอยู่บ่
เต้
มือละ200เหี่ยวนะ
เต้
เสียบปอเมียนเนาะ
รถเสียปอมาตักอยู่บ่เต้
ครับ
เดี๋ยวนี้
ครับ
พากันลงงานนั่นบ่มองรอสิเข้าเมืองกันบ่
ลงนั่นเนี่ยลงน้ำมันเนี่ยครับเงินบ่หลายเงินลง200
โอ้
300เที่ยว
เจ้ คันแรกครับผม
ตอนขึ้นไปขับแบบก็ส่งใหญ่หน่อย มันเห็นบางก็ส่งใหญ่อยู่
ยังวะมันปุงกีมันหน่อยเนาะ
เนี่ยครับ
ปุงกีมันส่งเลี้ยวหน่อยมันเลย นั่น
ครับเบิ่งก็ส่งหน่อยก็มักอีกว่ะเดี๋ยวเบิ่ง มันยืนเบิ่งสิส่งใหญ่
เป็นส่งซื่อดอก <laughs> เฟรม ตัวนี้ก็เป็นเฟรมขนาดไซส์200นะครับ ความกว้างก็น่าจะประมาณ3เมตรจาก track ถึง track เนาะแม่นปะ3เมตร ขึ้นเทรลเลอร์ก็โผล่ออกมา ไม่เยอะครับ เพราะเป็นตะย่านรุ่นนี้พี่น้องขึ้น เวลาขึ้นเทรลเลอร์
มันคือสันนี่ก็ยัง
มันคือพวก ถ้าเป็น323น่ะมันจะกว้าง323จะเฟรมกว้างครับ กว้าง3เมตร20 3เมตร18สวยงามสวยงาม เสียโยบอกว่ามันรู้สึกว่ามันเฟรมสั้นๆนะเฟรมสั้นๆเล็กๆครับ เดี๋ยวเรามานับดูว่าข้อโซ่มันกี่ข้อกันแน่นะครับ ข้อโซ่กี่ข้อ โดยเปรียบเทียบนะครับผมรถเลทเดียวกันนี้ที่ออกมานะครับ Sany SY 200C จะมี46ข้อนะครับ โคมาสุ PC 200 CE นะครับจะมี45ข้อ ดู Cat 320 GX ตัวใหม่ครับจะมีกี่ข้อเอาลองพิสูจน์กันดูพี่น้อง เริ่มจากข้อตรงนี้ครับนี่มันจะนับจากข้อที่1ตรงนี้ครับ1 2 3เอาเรานับจากแผ่นนะครับเริ่มจากแผ่นนี้เอาแนวมา mark ไว้ด้วยเสีย
จัดไปเลยครับ
แนวมาไว้ด้วยนี่นี่ได้แผ่นหนึ่งได้นี่เริ่มจาก1ตรงนี้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18นี่นะ19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 เป๊ะครับ
สั่นก็เขา
45 ข้อ เท่ากันกับโคมาสุ
เขาหนึ่ง อืม ทำกันโค้งสุดเลย
แมน เท่ากันกับโคมาสุ200 CE
แต่ว่าข้อมูลสูผมไปเบิ่งก็ส่งหน่อยเลย
ฮะ
ผมไปเบิ่งข้อมูลสูส่งหน่อยแล้วกัน
<laughs> หาซูซีกันนี่แหละ ปุ้งกี้ก็เท่ากันนี่แหละกับโคมาสุเนี่ย
แม่นครับ
แมนเท่ากันเลย 0.9 คือกัน เรื่องคุณภาพเรื่อง สลักบูทสลักบูมอาร์มสลักปุ้งกี้นี่ สุดยอด ขันค้นอัดจระบีได้สม่ำเสมอนี่ เป็นหมื่นชั่วโมงครับเนี่ย <laughs> เป็น 5-6 พัน 7,000 ชั่วโมงอ่ะ
ผมมักจะพยายามแลมโบ้แม่ที่เราขับรถนะ
<laughs> แลมโบ
โหดครับ
ครับโหด เอาโอเคครับพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่น้องมา ทำความรู้จักกับเจ้า320 GX ตัวใหม่ล่าสุดนะครับของ ค่าย Caterpillar ครับผม ก็เป็นที่ ได้รู้และเข้าใจกันไปนะครับในเบื้องต้นนะครับ สเปค เครื่องยนต์ 145 แรงม้าครับผม แรงบิดนี้ผมไป มองไม่เห็นต้องไปซูมดูเอาครับ ในคลิปถ่ายไว้อยู่ครับ หลายๆคนก็ มีการคอมเมนต์กันมาครับผมบอกว่า แรงม้าเขาไม่ได้เน้นนะครับเขาเน้นที่แรงบิดนะครับหรือว่า torque นะครับ torque คือแรงบิด ก็คือ ผมก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าแรงบิดมันเท่าไหร่นะครับแต่ว่า เราจะสังเกตตรงแรงม้านะครับผมถ้าแรงม้า ประเภทรถขุดนะครับรถขุดทุกค่ายครับ ก็คือเครื่องยนต์เนี่ย ดูแรงม้าเรารู้เลยครับว่าแรงบิดประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าแรงม้าสูง ก็แรงบิดมันก็สูงตามครับก็สูงไปตามแรงม้าครับ เพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่ารถขุดนะครับเขาจะไม่ได้เน้นแรงม้าเยอะ แต่ว่าไอ้ตัวแรงม้ามันก็เป็นจุดชี้บอกว่าแรงบิดมัน ประมาณเท่าไหร่ครับ แรงบิดแรงขับ แรงดันของเครื่องครับ แรงงัด แรงดันกำลังของเครื่องครับ ที่จะไป ขับหมุน ปั๊มครับ ให้ ส่งน้ำมัน ให้ส่งโฟให้ส่งอัตราการไหลของไฮดรอลิกออกมาครับ ผมส่วนมากผมก็จะสังเกตตรงแรงม้าเอานะครับ ถ้าแรงม้าที่สูงกว่า มันก็จะเป็นตัวที่จะทำให้เรา เป็นข้อที่ทำให้เรา ได้รู้นะครับว่า เราก็สามารถตั้งโฟนะครับตั้งโฟหรือว่าอัตราการไหล ของไฮดรอลิกนะครับออกมา ได้มากขึ้นนะครับได้เร็วมากขึ้น เพราะฉะนั้นจะทำให้รถได้เร็วมากขึ้นนะครับ เร็วมากขึ้น อ่ะโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ พาชมเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยววันออกงานครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้พี่น้องชมอีกนะครับคันนี้ 320 GX ครับ สวยงามครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมฝากกดติดตามช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวด้วยครับคลิปนี้สวัสดีครับ